สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องรถยนต์มือ2เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ2บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะนี่ วันนี้นะครับผมพามาดูสต็อกใหม่นะครับอยู่ที่บางนานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมสำหรับ ที่นี่นะครับเป็นโกดังสต็อก แห่งใหม่นะครับก็เพิ่มจากสต็อกเดิมอีก3ที่นะตัวนี้เป็นโกดังที่ที่4นะครับเนื่องจากว่า3ที่นั้นจอดไม่เพียงพอแล้วนะครับจึงต้องมีสต็อกเพิ่มเติมนะของที่นี่จะเป็นโกดัง บางนานะครับอยู่ติดกับ ข้าง ไบเทคเลยนะครับทางเข้าที่2ของไบเทคบางนานะครับนี่ตัวนี้เป็นกำแพงไบเทคเลยครับนะนี่ ครับ สต็อกก็จะมี รถเก๋งส่วนใหญ่จะอยู่ในร่มนะครับนี่ จะอยู่ในร่มนะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันก่อนดีกว่า นะครับสต็อกที่นี่ก็ จะมี รถอยู่ ได้ประมาณ400กว่าคันนะครับ นะจะเหมือนกับที่โกดัง ที่บางพลีเลยนะครับ ที่นี่จะเป็นสาขาบางนานะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น รถโครงส้มนะครับนี่ กระบะแคป โครงส้มครับตัว J นะ เดี๋ยวผม ไล่ดู จากแถวแรกก่อนดีกว่า นี่ฮะ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นโครงส้มซะส่วนใหญ่นะครับนี่จากหน่วยงานรัฐนะ เวนทูรี่ก็มีนะครับ เวนทูรี่ก็ตัวนี้เป็นปี 2018 ครับ นะตัว G ครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ 700,000 นะครับนี่ รถตู้ ครับรถตู้ก็จะเป็น เกียร์ ออโต้นะครับที่นี่จะเป็นเกียร์ออโต้ซะส่วนใหญ่นะเกียร์ธรรมดาก็มีครับแต่ส่วนใหญ่เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ โกดังแสมขาวนะครับ ลานจอดแสมขาวนะครับ รถตู้ ราคาเกียร์ ออโต้นะครับรถตู้เกียร์ออโต้ปี 2017 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 749,000 บาทครับนะราคาก็จะขยับปรับเปลี่ยน ไปนะครับตาม เลขไมล์นะครับ นี่ รถ ตู้ทึบนะครับไปรษณีย์นี่ คันนี้ไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์เพียงแค่ 24,000 นะครับนี่ เหมาะกับการไปใช้งานเลยนะครับ คันนี้ ไมล์น้อยนะครับภายในยังสวยอยู่เลยครับ คันนี้ราคาอยู่ 309,000 บาทครับนี่ มาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ นี่ 2.8 4 wheel นะครับ4ประตู2.8 4 wheel นะครับ อันนี้ 2.4 นะครับ4ประตู 4 wheel นี่ 2.8 4 wheel ครับ ถ้าเป็น4ประตู เกียร์ออโต้นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ ไมล์ไม่เกินแสนนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 560,000 นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 2,800 ก็ราคาอยู่ที่ 599 ครับผม ถ้าเป็น 4 wheel ด้วยก็ขยับขึ้นไปครับประมาณ 650,000 นะครับ นี่ นะ มีให้เลือกเยอะเลยครับก็ ท่านใดสนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับนะ4ประตูตัวเตี้ยก็อยู่ 400,000 กลางๆครับ นี่ ตอนเดียวนะครับ รถหัวเดี่ยวอีซูก็อยู่ประมาณ 200,000 กลางๆครับนะแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่ปีครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย รถตู้นี่ หน้าสั้นเครื่อง 3,000 นะครับปี 2017 นะ เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวโทษนะฮะขอดูก่อน เกียร์ออโต้ครับนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ ปี 2017 ก็ราคาอยู่ 749 ครับถ้าไมล์เยอะก็ขยับลงมานะคันนี้น่าจะประมาณไมล์ประมาณ 90,000 ครับ 749 นะ นี่ ถ้าไมล์เกินแสนก็ราคาก็ขยับลงนะ นี่ส่วนใหญ่จะเป็น รถตู้เกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่นี่ เวนทูรี่ฮะเวนทูรี่ก็เยอะอยู่นะครับราคาอยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะ ปี 17 นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับมีเยอะอยู่นะเวนทูรี่ก็เยอะอยู่ฮะ ปี 2017 ก็อยู่ประมาณ 659,000 ครับนี่ กระบะแคปก็มีครับนี่ อยู่ประมาณ3ปลายนะครับ3ปลายจนถึง4ต้นนะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีนะครับแล้วแต่เลขไมล์ด้วย ส่วนหน้ายาวหมดแล้วนะครับตัวนี้คันนี้มีอยู่คันเดียวนะติดจองไปแล้วนะครับ แถวนี้ขออนุญาตไม่เดินเข้าไปนะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับโครงส้มนะ ขออนุญาตเดินเข้าไปก็ได้มีพอดีมีม่วงน้อยนะครับ เผื่อมีลูกค้าสนใจนะผม พาเข้าไปดูก่อน ลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่โม่งน้อยครับนะปี น่าจะเป็น 2015 นะครับนี่รถหมดสัญญาเช่าครับ เกียร์ธรรมดาครับเครื่อง 3,000 ราคานะครับคันนี้อยู่ประมาณ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะ ท่านที่สนใจก็มีอยู่คันเดียวนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะ นี่แถวนี้ทั้งแถวจะเป็นโครงส้มทั้งหมดเลยครับ นี่ นี่ตู้ทึบก็มีครับตู้ทึบก็เราก็มีนะแต่ว่า รู้สึกจะเลขไมล์เยอะหน่อยนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 300,000 นะ ถ้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ นี่ โครงส้ม ยาริสก็มีนะครับ โตโยต้ายาริสเครื่อง 1,200 ครับ มีอยู่ประมาณ 4-5 คัน โครงส้มเยอะเลย ขออนุญาตเข้าในโกดังเลย นะครับ ในโกดังนี้ก็ ยังจอดไม่ครบนะนี่เห็นไหมฮะยังมีพื้นที่จอดเพิ่มเติมอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถเก๋งนะที่จะเข้ามาจอดในนี้นะครับ อันติดครับนะนี่วีออสก็มีนะครับ อันติดวีออส อันติดหน้าใหม่นะครับ อันติดก็ ราคา มีหลายราคานะครับก็สอบถามเข้ามาก่อนดีกว่าถ้าให้คร่าวๆนะครับราคาจะอยู่ประมาณ 400,000 ต้นนะครับ ถ้าเป็นหน้าใหม่ก็อยู่ประมาณ 500,000 กลางนะครับ หน้าใหม่นี่ไมล์จะน้อยมากๆเลยครับไมล์ก็หลักหมื่นนะครับ 17,000 18,000 ก็มีนะ Civic ครับนี่ Honda Civic Camry ครับ Camry ก็ต้องดูปีดูเลขไมล์นะครับราคาไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ดูเครื่องยนต์ด้วยครับ 2.5 รู้สึกจะอยู่ประมาณ 899 ครับถ้า 2.0 ก็อยู่ประมาณ 8 กลางๆ 8 แสนกลางๆครับ นี่โซนนี้จะเป็น Camry ทั้งหมดเลยครับ Honda ครับ Honda Accord Hybrid นะนี่ก็มีนะครับมาจอดอยู่ที่นี่นะ จอดในร่มด้วยนะครับนี่ Nissan ครับ X-Trail Fortuner เราก็มีนะครับ Alphard Honda City ครับนี่ เห็นไหมฮะ Honda City ก็อยู่ประมาณ399นะครับก็มาเช็คปีกันอีกทีเลขไมล์นะครับ Accord เยอะเลยครับ Accord Hybrid Accord Hybrid มีให้เลือกเยอะเลยครับ น่าจะครึ่งโกดังได้ นี่ ก็เดี๋ยว น่าจะมีเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับรถมีหมดสัญญาเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถนะครับก็ โกดังนี้จะอยู่ข้างไบเทค บางนาเลยนะครับข้างไบเทคเนี่ยเป็นกำแพงไบเทคนะครับอยู่ บางนาเลยนะครับข้าง ทางเข้าที่2นะครับ ทางเข้าที่2เกือบจะถึงสี่แยก บางนาแล้วนะครับสี่แยก เส้นสำโรงอะครับนะนี่ นี่เกือบถึงยูเทิร์นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ โกดัง สาขาบางนาครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถคันจริงๆกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูถึงตัวรถเลยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับต้องนัดล่วงหน้านะครับอย่างน้อย1วันนะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ ขอเป็น วันธรรมดานะครับล่วงหน้าสัก1วันนะครับอย่างน้อยนะผมต้องแจ้งทางสำนักงานใหญ่นะครับเพื่อเข้าพื้นที่นะครับ แวะเข้ามาชมรถนะครับ ส่วน ลูกค้านะครับที่ สนใจนะครับรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะผมจะได้ทำการเช็คข้อมูลเลขไมล์ราคานะครับหรือต้องการซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับก็เข้า มาปรึกษากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
Everybody.